สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW จะพาท่านผู้ชม มาชมต้นมะดันกันนะคะมะดันนี้เราปลูกได้ไม่ถึงปีนะคะ ประมาณ8 เดือน ซื้อแบบ ต้นมาเลยค่ะ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะ ใช้วิธีการ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าใช้วิธีการอะไร แต่ว่าเราซื้อมาเป็นต้นสำเร็จรูปต้นละ40 บาทค่ะ มะดันนี้ข้อดีนะคะ เป็นไม้ที่เป็นทั้งผลไม้แล้วก็เป็นไม้ที่สามารถทำกับข้าวได้หลายอย่างนะคะสำหรับต้มยำ อันนี้ก็คือออกผลแล้วค่ะ เคล็ดลับการอย่างหนึ่งนะคะ ในการปลูกมะดันก็คือ เราต้องปลูกในที่ชื้นแฉะนะคะ เพราะว่าเขาชอบมากๆค่ะ โดยเฉพาะที่น้ำไหลผ่านหรือว่าที่มีน้ำนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข้อระวังในการปลูกมะดันกันค่ะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ออกผลให้เราชื่นชม แต่ข้อระวังอย่างหนึ่งในการปลูกมะดันนี่เลยค่ะ แตนนะคะรังแตนชอบขึ้นบริเวณต้นมะดันมากๆค่ะ ฉะนั้นเวลาปลูกนั้นเราคอยสังเกตนะคะว่าบางทีเราไปกำลังสอยผลอยู่เก็บผลอยู่นะคะ แต่ว่ารังแตน เจ้ากรรมนี้นะคะ ก็อยู่แบบ เยอะมากๆ ก็ระวังจะต่อย อันนี้คือข้อควรระวังในการปลูกมะดัน ที่ว่า สัตว์บางชนิดชอบอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากนะคะ ส่วนว่า ศัตรูพืชอย่างอื่นส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีมากวนใจมากเท่าไหร่ เพราะว่า มะดันใบของเขาจะมีความกร้านนะคะ อาจจะระวังช่วงแรกๆตอนที่มียอดนั่นเองค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ชอบปลูกมะดัน ก่อนที่เราจะเก็บผลเราก็พึงระวัง นี่เจ้าแตนน้อยชอบมากๆค่ะ ในการเกาะต้นมะดัน เพราะปัจจุบันมาบ่อยมากๆ อย่างที่บ้านเท่าที่สังเกตนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ